ห่านบกนั่นเนี่ย
นี่เป็นห่านบก จะสอนห่านบกอาบน้ำ อาบน้ำพ่องกับลูกลงไปเลย มาลงไป อาบน้ำไปอาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็ว ได้เล่นน้ำก่อน ป้าน้องไปเล่นน้ำเร็วไปเลย สุเขานี่มันขี้เหอะนะ วันนอก นั่นล้อหันกอเล่นน้ำเล่นน้ำไป ลงไปเลยลงไปเลย เอออันกะ เออ ตายละ ว่ายน้ำเล่นน้ำแบบจ่างตะโลน่ะ
เด็กน้ำตายจริงเนอะ
เอานะ พอตีนมานะ ว่ายน้ำแบบจ่าง
อืม
กำเดียวน่ะ เดี๋ยวสอนเจ้าเข้ว่ายน้ำก่อน โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย วันนั้นที่นั่นมาวันแรกมันก็อย่างเงี้ย
อืม
มันอย่างก็ตีนมันเล่นน้ำแบบจ่างอะเนาะ
อืม
กลัว ลงก็บ่อเนี่ยเนอะ จะไปลงบ่ออื่น
ไอ้จิมมี่เอาปลาไปเอาไก่ไปจ่งเขาอย่างไรปลาต้มกินสักตัวกัน
เออมันถ้าเยอะหนาวก็ว่าหมูหูอะ แดดก็ออกแล้วรอตะเกีย
อืม
มาเพ่เล่ช่วยกันมาเล่นน้ำเพ่
No way วะ
เออเฮ้ย
ต้องรอไอ้นั่นเขาเอาไปก่อน
อืมอืม
เนี่ยแปลงอันนั้นให้
กลัว
แปลงกั้นของไปของมัน
เอาที่ไหน
ที่ห้านฮะกะ